ประวัติหลวงปู่เกษม เขมจาโร วัดมะม่วงตลอด จังหวัดนครศรีธรรมราช ทายาทสายวิชาของพ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทอง หลวงปู่เกษมเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่สมัยก่อนชาวบ้านไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการติดต่อหน่วยงานราชการ เลยแจ้งเกิดช้า ภูมิลำเนาเดิมของท่านเป็นชาวตำบลเสาธง อำเภอร่อนพิบูลย์ ชื่อเดิม นายเกษมคุ้มกุมาร อุปสมบทณวัดถลุงทอง อำเภอร่อนพิบูลย์ โดยมีพระครูประภัสสุตคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายา เขมจาโร ตำแหน่งปัจจุบันได้รับพระราชทานแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสกิตติมศักดิ์วัดราชชั้นโท ในนามพระครูมงคลเหมรัตน์เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชีวิตของหลวงปู่เกษมก่อนจะอุปสมบท ดังเดิมเป็นคนพื้นเพใกล้วัดถลุงทอง เมื่อเป็นหนุ่มครบบวชในอายุ ยี่สิบ ปี ได้อุปสมบทครั้งแรกเป็นเวลา สอง ปี ทำหน้าที่ปฏิบัติรับใช้หลวงพ่อคิงวัดถลุงทอง ในกิจวัตรประจำวัน เช่น ดูแลเรื่องการฉันอาหาร การบีบนวด ช่วยเหลือทั่วไปตามที่พ่อท่านคลิ้งจะใช้งาน และติดตามไปเมื่อมีกิจนิมนต์ในที่ต่างๆ หลังจากนั้นท่านก็ได้ลาสิกขาออกมาเป็นคฤหัสถ์ แต่ยังเป็นหมอชาวบ้านช่วยเหลือคน โดยความที่บ้านอยู่ใกล้วัด ท่านยังไปปฏิบัติรับใช้พ่อท่านคลิ้งอย่างสม่ำเสมอ ตอนเช้าท่านก็ไปช่วยจัดสำรับให้พ่อท่านคลิ้งฉันอาหาร ตกเย็นก็ไปดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องกิจวัตรยามเย็น ก่อฟืนสุมไฟ และได้รับมอบหมายให้ทำเครื่องรางหรือวัตถุมงคลที่ต้องใช้แรงคนทำ เมื่อเวลาต่อมามีคนนำของต่างๆ เช่น แผ่นตะกรุด ผ้าขาว เครื่องรางต่างๆ มาขอให้พ่อท่านคลิ้งทำวัตถุมงคลให้มากขึ้นเรื่อยๆ จนพ่อท่านทำไม่ไหว พ่อท่านคลิ้งจึงได้มอบหมายให้ท่านเกษมทำแบบเต็มตัว โดยสอนวิชาทั้งหมดในการทำ ไม่ว่าจะเป็นการจารตะกรุดช้างผสมโขลง ยันอิติปิโสแปดทิศ ยันประตูบ้าน การทำสายคาดเอว ทำผ้าขึ้นเปลเด็ก การทำยันมหาลาภ และวิชาโหราศาสตร์การพยากรณ์ ดูฤกษ์ยาม และอื่นๆอีกมากมาย ท่านก็ได้ทำตามคำแนะนำสั่งสอนของพ่อท่านคลิ้งจนจำขึ้นใจ ในการถ่ายทอดวิชาพ่อท่านคลิ้ง ส่วนมากท่านจะบอกให้ฟังและให้จำเอาเอง เมื่อคราวพ่อท่านคลิ้งไปประกอบพิธีกรรมที่ไหน หรือมีกิจนิมนต์ต่างๆ ท่านเกษมก็เป็นผู้ติดตามไป เป็นพราหมณ์สายฆราวาสทุกที่ และได้รับหน้าที่สำคัญคือปรงผมให้พ่อท่านคลิ้งในวันโกนทุกครั้ง แต่ก่อนท่านได้เก็บเส้นผมของพ่อท่านคลิ้งไว้มาก แต่ในภายหลังได้แจกให้ลูกศิษย์จนหมด ต่อมาเมื่อชาวบ้านเห็นว่าท่านเกษมเป็นหมอสายพราหมณ์ ก็ถูกติดต่อไปประกอบพิธีกรรมต่างๆอยู่เรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น ตั้งศาลพระภูมิบ้าง วางศิลาฤกษ์ สวดพลิกแผ่นดิน สะเดาะเคราะห์บ้านเรือนและอื่นๆ หลวงปู่เกษมอยู่รับใช้พ่อท่านคลิ้งเป็นเวลาร่วม สี่สิบ ปี เมื่อครั้งที่พระองค์เจ้าภาณุพันยุคนนิมนต์พ่อท่านคลิ้งไปยังวังอัศวิน ท่านเกษมก็ได้ติดตามไปด้วย อยู่ที่วังครั้งละเป็นเดือน ท่านเล่าให้ฟังว่าในบางวันพ่อท่านคลิ้งได้รับกิจนิมนต์ไปบ้านเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เพื่อสวดมนต์ฉันเพลสวดบ้านเรือนอยู่เรื่อยๆ บางวันอยู่ในวังไม่ได้ไปไหน พ่อท่านคลิ้งก็ให้ท่านเกษมจานผ้ายันจานตะกรุด พอท่านคลิ้งปลุกเสกเสร็จได้แจกจ่ายให้ผู้คนที่อยู่ในวังได้ไปบูชา ในภายหลังท่านเกษมได้อุปสมบทอีกครั้งเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ วัดถลุงทอง และจำพรรษาอยู่ที่วัดถลุงทองเรื่อยมาเป็นระยะเวลา ห้า พรรษา ประกอบกับในตอนนั้นวัดมะม่วงตลอดวางเจ้าอาวาสลง ชาวบ้านในละแวกนั้นที่ได้เลื่อมใสศรัทธาต่อหลวงพ่อเกษมได้นิมนต์หลวงพ่อท่านมาจำพรรษาที่วัดมะม่วงตลอด ท่านจึงได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส หลวงปู่เกษมได้บูรณะศาสนสถานภายในวัด ดูแลปกครองสงฆ์ในวัด นอกจากนั้นท่านยังสืบทอดสายวิชาของพ่อท่านคลิ้งที่เคยเรียนมา โดยทำเครื่องรางของขลังเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ใช้อยู่สม่ำเสมอ เช่น ตะกรุดธงช้างผสมโขลง ตะกรุดคู่กันภัยและเมตตา สายคาดเอว ผ้ายัน และอื่นๆตามโอกาส เครื่องรางของท่านมีประสบการณ์มากในพื้นที่ และลูกศิษย์ที่เป็นทหารตำรวจที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ เด่นในเรื่องของแคล้วคลาดและความเมตตา โดยเฉพาะสายคาดเอว ที่ท่านจานมือลงบนผ้า ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วนำมาม้วนกับเชือก และถักมือทุกเส้น ขณะกำลังถัก ท่านภาวนาปลุกเสกไปด้วยจนเสร็จ ทำให้เครื่องรางของท่านใช้ได้ผลอย่างมาก โดยเฉพาะชาวมาเลเซีย คนสิงคโปร์ เดินทางมากราบท่าน และจะนำกระเป๋าเงินมาให้ท่านจานยันพกทรัพย์อยู่เรื่อยๆ หลวงปู่เกษมเป็นพระสมถะเรียบง่าย พูดน้อย แต่ถ้าพูดแล้วส่วนมาก คนจะเกรงใจ และคำพูดมักจะเป็นจริงเสมอ เป็นกันเอง มีความเมตตาสูง อีกอย่างท่านเป็นคนถือคำครูมากๆ ยึดมั่นแน่วแน่ ในแนวทางปฏิบัติคำสอนอย่างหนักแน่น แม้กระทั่งท่านจะเขียนผ้ายัน ท่านจะต้องลงชื่อพ่อท่านคลิ้งก่อน และที่เขียนชื่อตัวเองตาม เป็นการระลึกถึงพระคุณครู